ดีครับ วันนี้ก็มาพบกับโฟ KR Smart Car ครับ นี่เลยครับผมวันนี้นะ จะมาจัดโปรโมชั่นให้นะครับ กับ Isuzu D-Max All New 4 ประตูยกสูงทั้ง 3 คันนี้นะครับ พิเศษเลยนะครับผมก็จะได้เป็นกระบะเกียร์ออโต้มีทั้งรุ่นที่ท็อปน้อยไปจนถึงรุ่นที่ท็อปมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูเริ่มชมกันที่คันแรกนี้ก่อนเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็น D-Max All New 1.9 LDA นะครับ 21 ปลายปีได้หน้าเคี้ยวสั้นหล่อๆแล้วแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เกียร์ออโต้ครับผมเลขไมล์30,000นิดๆครับ กับราคาสุดพิเศษครับ 679,000 บาทเท่านั้นเอง คันนี้นะครับผมคุณลูกค้าจะได้รถกระบะเดิมๆ สวยๆ เลย 1 คันครับ เรื่องของด้านหน้าเนี่ยก็คือจะเป็นชุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์นี้ก็คือคุณลูกค้าเนี่ยก็อาจจะ คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ คันนี้ได้ล้อแม็กเดิมศูนย์นะ ยางเราเปลี่ยนใหม่ให้แล้วครับ4เส้น อ่ะเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กัน อ่ะเปิดผิด เปิดฝาถัง <laughs> คันนี้ก็คือเนี่ยได้สีนะคือเราดูให้แล้วนะ คือได้เดิมทั้งคันเลยเนี่ยกันชนก็คือรอยอ้าอะไรไม่มีเลยนะ สีก็ได้เป็นสีขาวนะครับ มีการตรวจสภาพให้แล้วอะไรให้แล้ว นี่ครับเครื่องยนต์ ได้เป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นน็อตแก้มน็อตฝาครับ เดิมทั้งหมดเลยกับคันนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยววนไปดูรอบข้างกัน ท่อเดิมอะไรเดิมนะ EGR อะไรก็คือเดิมทั้งหมดเลย ดูให้เรียบร้อย อ่ะสำหรับภายในคันนี้นี่ครับเกียร์ออโต้ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 36,000 โลนะครับ มีเช็คระยะถ่ายของเหลวให้แล้วเรียบร้อยครับ มี ใบเซอร์การตรวจสภาพนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นระบบ multifunction นะครับ จอเป็นจอเครื่องเล่นแบบ touch screen มีกล้องถอยหลังเรียบร้อยนะ เบาะก็คือจะเป็นเบาะผ้าธรรมดาอยู่นะครับ โอเค อ่ะด้านท้ายครับก็เหมือนกันนะครับผมจะเป็นงานเบาะผ้าทั้งหมดเลย ส่วนเกรด LDA เนี่ยก็คือแอร์หลังจะยังไม่มีมานะ อาจจะเป็นเบาะผ้าแบบธรรมดาเลยนะครับ นี่
สภาพสวย
ใช่ครับผมรถ body เดิมนะคันนี้คือสีได้เดิมจากโรงงานกันเลยทีเดียวนะครับ ก็คือดูให้แล้วเป็นอย่างดี แม็กเลเนอร์เบิร์ของใหม่นะครับกล้องถอยมีให้กันชนท้ายมีให้ล้อยางอะไหล่มีให้ ไฟท้ายตัวหน้าเขี้ยวสั้นนะครับ ก็จะเป็นแบบรมดำ LED แล้วหล่อแบบนี้นะครับ ช่วงลงช่วงล่างครับผมเช็คให้เราเป็นอย่างดีนะครับ และเดี๋ยวก่อนออกนะครับ ก็จะได้มีการขัดล้างทำสปาเคลือบเงาให้กับคุณลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ก็อาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะครับ เพราะว่าคลิปที่รีวิวเดียวๆละเอียดละเอียดก็คือมีให้แล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะมาต่อกันที่คันถัดมาคันนี้ครับ ก็จะท็อปขึ้นมาอีกนิดนึง คันนี้ได้เป็นตัว 1.9 เกรด Z นะครับ จะท็อปขึ้นมาอีกน้อยหนึ่งแต่ว่าเรื่องของปีรถนะครับคศ21 เหมือนกัน แต่ว่าในช่วงคศ21 ต้นปีเนี่ย จะได้ยังเป็นหน้าเคี้ยวยาวอยู่นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณแสนหน่อยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆได้เลย เรื่องสีก็คือได้ค่อนข้างเดิมนะครับผม มีปรับสภาพพื้นผิวให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันก่อน คันนี้นะครับ เปิดราคา 659,000 บาทนะครับ 659,000 บาท ถามว่าทำไม ตัวที่ท็อปกว่าราคาถึงต่ำกว่า เพราะว่าเนื่องด้วยเลขไมล์ด้วย แล้วก็หน้ารถที่ว่ามันยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็เรื่องของสีรถก็มีส่วนนะครับ ทีนี้ก็จะได้เป็นตัวเลือกให้กับคุณลูกค้านะครับผมว่าชอบไปในแนวทางไหนนะครับ อันนี้เครื่องยนต์ก็เดิมๆเหมือนกันนะ ท่อเดิม ระบบ EGR เดิมอะไรเดิมทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็รับประกันนะครับผมว่ารถเนี่ยไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ รถทุกคันมีใบเซอร์การตรวจสภาพให้เรียบร้อยครับ ด้านข้างครับจะได้เป็นล้อแม็กเดิมจากศูนย์ส่วนยางครับ เปลี่ยนให้ใหม่แล้วทั้งหมด 4 เส้นด้วยกัน พอเป็นตัว LDA เอ้ยขออภัยครับ พอเป็นตัว Z มือเปิดก็จะเป็นงานโครเมียมเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ฟังกัน นี่ครับ ก็คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ 119,000 โลนะครับ ได้เป็นระบบ multifunction 2ฝั่ง แล้วก็มีระบบควบคุมความเร็วให้นะครับ จอของเล่นแบบ touch screen มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับขอไปครับแป๊บ <laughs> นั่นแหละก็คือจอของเล่นจะเหมือนกันนะครับ มีกล้องถอยหลังให้อะไรให้นะครับ ที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ส่วนเรื่องของเบาะนะครับ จะเป็นเบาะหนังรอบคัน แต่ว่าในหน้าเคี้ยวยาวนะครับ เบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะหนังธรรมดา ยังไม่ได้แบบ Coolmax โอเค อ่ะด้านท้ายก็เหมือนกัน แต่ว่าด้านท้ายเนี่ย ความพิเศษของเกรด Z เนี่ย คือจะได้แอร์หลังมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ภายในก็ได้เดิมทุกจุดนะ ก็เดี๋ยวมีการขัดล้างทาสปาให้อีกรอบหนึ่งในวันรับรถนะครับ อ่ะด้านท้ายก็ได้ลูกกระบะแม็กเลเนอร์เดิมจากศูนย์นะครับ ส่วน ข้างหลังไฟท้ายเป็น LED แต่ว่าเป็นแบบโคมใสนะครับสำหรับหน้าเคี้ยวยาวเป็นตัวเกรด Z มีกล้องถอยเรียบร้อยนะครับล้อยางอะไรมีให้กันชนท้ายมีให้ช่วงลงช่วงล่าง เช็คให้เราเป็นอย่างดีนะครับผม ก็ย้ำกันดีๆ เดี๋ยวมีการขัดล้างทำสปาอะไรให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยครับอ่ะมาดูคัน ถัดมาครับคันนี้ก็จะได้ตัวท็อปมากยิ่งขึ้นนะครับ คันนี้ ก็จะได้ในปี 2021 ได้ปลายปีและหน้าเคียวสั้นนะครับ คันนี้เป็นตัว 1.9 ZP ครับผม ได้ท็อปมากกว่า 2 คันนั้นนะ แต่ว่าคันนี้ครับ กับราคาตอนนี้อยู่ที่ 659,000 บาทถามว่าทำไมราคามันถึงเท่ากัน เดี๋ยวเรามีข้อเปรียบเทียบไปดูนะครับ อันนี้ก็คือมี เก็บ งานมาบ้างแล้วบางชิ้นนะครับผมก็คือปรับสภาพพื้นผิวมาบ้างเป็นบางชิ้นงานนะครับ เปลี่ยนยางใหม่แล้ว4เส้นล้อแม็กเดิมจากศูนย์นะครับผม หรือไม่ก็จะลองมารับชมรถตัวจริงก่อนได้นะครับ ที่ KR Smart Car สำนักงานใหญ่ครับของเราอยู่เขตอำเภอเมืองนครปฐมนะครับ อยู่เส้นถนนมาลัยแมน อยู่ช่วงหลักกิโลเมตรที่ 14 ครับ อยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีนะครับ อันนี้เครื่องยนต์ก็ยังเดิมๆอยู่นะ ไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเค แผ่นพงแผ่นเพจอะไรอยู่ที่เดิมนะ EGR อยู่เหมือนเดิมครบนะครับท่อเดิมอะไรเดิมทั้งหมดเลย โอเคอาจจะดูรอบๆตัวรถกันนะครับ ก็ตรงมือเปิดประตูนะครับ ก็จะเป็นงานโครเมียมแล้วก็มีปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกให้ในตัวนะครับผม ส่วนคันนี้ก็คือจะเป็นรถบ้านที่ซื้อเข้ามา เบาะจะได้เป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะ เบาะหนัง พอหน้าเขี้ยวสั้นปุ๊บเบาะคู่หน้าจะเป็นแบบคูแม็กนะครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า สตาร์ทรถก็เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทนะครับ คันนี้ก็คือจะได้เป็นดอกรีโมทมาครบแบบนี้นะสองลูก นะครับเดี๋ยวเบาเพลงก่อน โอเคครับ ส่วนนี้เลขไมล์ที่ 145,100 กว่าโลนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่อง ถ่ายของเหลวจาก KR ให้เลยเรียบร้อยพวงมาลัย multifunction สองฝั่งครับ มีระบบควบคุมความเร็วฝั่งหนึ่ง ย้ำนะว่านี่เป็นตัว ZP นะครับ แต่ว่าจอเครื่องเล่นนี้เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมาแล้วนะ เปลี่ยนเป็นจอ Android แบบ touch screen นะครับ อันนี้ก็คือเชื่อมเน็ต เชื่อมอะไรได้เลยตามปกติ ส่วนระบบแอร์ก็คือแสดงผลแบบดิจิตอลนะครับ ปรับออโต้ได้ ปรับ manual ได้ เกียร์ออโต้นะครับ ส่วน detail ต่างๆก็คือจะเก็บงานหุ้มหนังมาทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็พวกสมุดคู่มืออะไรพวกนี้ก็คือมีให้ เรียบร้อยนะครับอาจจะดูด้านหลังกัน นี่ครับ ด้านท้ายไม่ใช่ด้านท้ายขอไปครับ ด้านหลังมีแอร์ด้านหลังให้แล้วเรียบร้อยนะ เบาะหนังนุ่มๆนะครับ สภาพสวยๆ คัดเกรดมาให้แล้วเป็นอย่างดีนะครับ อ่ะด้านท้ายครับ ลูกกระบะแม็กไลเนอร์เดิมจากศูนย์นะ อันนี้คือเดี๋ยวรอลงน้ำยาให้ใหม่นะครับ ด้านท้ายก็จะมีเป็นกล้องถอยนะครับ ไฟท้าย LED รมดำนะครับ เป็นตัว ZP ครับผมกันชนท้ายมีให้ล้อยางอะไหล่มีให้นะครับ ช่วงลงช่วงล่างครับผมเช็คให้แล้วเป็นอย่างดีนะครับ เช็คให้ทุกจุดทุกซอกทุกมุม การรับประกันหลังการขายก็มีให้ตามที่บริษัทเรากำหนดนะครับ ทุกชิ้นส่วนทุกชิ้นงานครับผม รับประกันให้แบบว่าจุใจทุกจุดอย่างแน่นอนนะครับอ่ะสำหรับคัน อ่ะคันนี้ดีกว่านะครับ ตัว ZP นะครับ เลขไมล์แสนหน่อยๆ กับราคาครับ 659,000 บาท รถปี 2021 หน้าเขี้ยวสั้นนะครับ คันถัดมาคันนี้ได้เป็นตัวเกรด Z นะครับ เกรด Z ปี 2021 ต้นปีครับ หน้าเขี้ยวยาว เลขไมล์แสนนิดๆครับผม 659,000 บาทครับ ส่วนคันนี้ เป็นตัว LDA นะครับ เกียร์ออโต้ 21 ปลายปีหน้าเขี้ยวสั้นแท้ๆล่อๆแบบนี้ สุดพิเศษคันนี้ก็คือได้เดิมทุกจุดเลยทีเดียวนะครับ เลขไมล์แค่ 30,000กิโลครับ 679,000 บาทเท่านั้นครับผม ท่านใดที่กำลังมองหาหรือว่าสนใจเป็นกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงครับ มีตั้งแต่ท็อปน้อยไปจนถึงท็อปมากๆ ก็ลองมาเลือกดูกันก่อนได้นะครับผมสนใจครับ โทรเข้ามาได้ที่ KR Smart Car หรือแอดไลน์เข้ามาได้ที่ @KR Smart Car ได้เลยครับผมชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆนะครับ และในคลิปถัดไปครับ จะมีรถอะไรมาแนะนำก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ